ปีนี้นะคะเป็นปีที่แบบดีของประเทศไทยมาก ตอนนี้นะคะขณะที่อัดคลิปอยู่เนี่ยเราฉลองเหรียญนะคะโอลิมปิกเราได้ฟาดไปนะคะ5เหรียญแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนวันแม่ค่ะเดือนสิงหาคมเป็นเดือนเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของพระพันปีหลวงนะคะแล้วก็ยังเป็นปีแห่งวาระมงคลที่เราได้เฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่10ครบ6รอบนะคะก็คือเรามีนะคะพระราชินีคู่บารมีในหลวงรัชกาลที่9และเราก็มีพระพันปีหลวงพระมารดาของในหลวงรัชกาลที่10ซึ่งเราจะต้องมีความอิ่มเอมใจนะคะแล้วก็มีความสุขดังนั้นนะคะก็ขอให้เราเนี่ยพบแต่เรื่องที่แบบว่ามีแต่ความสุขแล้วก็ความเป็นมงคลนะคะดังนั้นนะคะเทพธิดาพยากรณ์ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะมาร่วมแสดงความยินดีในปีมหามงคลนี้ด้วยนะคะมีแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็มีความสุขค่ะ การดูดวงของเทพธิดาพยากรณ์นะคะก็ยังคงนะคะมีโปรโมชั่น299 บาทนะคะต่อคำถาม6ข้อแล้วก็มีนะคะดูดวงนะคะโปรดูดวงนะคะทางโทรศัพท์โทรทางไลน์นะคะ 1,000 บาทก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่จะเรียนดูดวงเราก็มีแพ็กเกจดูดวงค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเรามีแพ็กเกจดูดวงนะคะซึ่งดีมากเลยค่ะซึ่งคุณก็จะสามารถเรียนดูดวงได้และเป็นหมอดูได้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนคุณก็สามารถที่จะเอาทักษะหมอดูนี้ไปเสริมไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายประกันการทำคอนเทนต์นะคะเราก็จะสามารถนำการดูดวงเนี่ยไปเสริมได้ค่ะแล้วก็คนที่นะคะอยากจะได้ของรางวัลใกล้แล้วค่ะกดติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะมาแจกนะคะของรางวัลเมื่อผู้ติดตามครบ 20,000 คนตอนนี้ก็ 15,000 นะคะอีก 5,000 คนค่ะ นะคะก็มาเป็นกำลังใจให้กับเทพธิดาพยากรณ์และติดตามคลิปค่ะแล้วก็ในส่วนของนะคะหินมงคลนี่เดือนนี้นะคะเรามีหินมงคลนะคะลาพิสลาซูลี นี่ ก็จะเป็นนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่ก็จะเป็นนะคะลาพิสลาซูลีเห็นไหมคะจะเป็นหินสีน้ำเงินอันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ อันเล็กเนี่ยก็คือจะ เป็นหินนะคะใส่สำหรับคนที่ชอบความเล็กแต่ว่าในเรื่องราวของการเสริมมงคลไม่เล็กนะคะก็จะมีคริสตัลสีทองนะคะหมายถึงว่าความมิ่งมงคลสีทองลาพิสลาซูลีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินมีความหมายว่าเราเนี่ยจะหมายถึงเกียรติยศสมัยก่อนฟาโรห์จะใส่นะคะ ฟาโรห์พระราชินีของฟาโรห์ก็ใส่คลีโอพัตราโปรดมากค่ะเส้นนี้ก็คือเป็นหินที่เขาเรียกว่าเป็นหินเกียรติยศหินชนชั้นสูงหินเกียรติยศนะคะคือหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะเกิด ในที่ใดก็ตามแต่เมื่อเรามีชีวิตอยู่เราจะสามารถก้าวขึ้นไปสู่ยอดสูงสุดของพีระมิดได้นะคะก็คือเราจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้นำและความสูงส่งศักยภาพในด้านการทำงานนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID นะคะมาสอบถามราคากันได้เราจะร้อยตามน้ำหนักตัวบุคคล เม็ดนี้ก็จะเส้นใหญ่นะคะก็จะมีทองนะคะเจือมาด้วยนะคะเห็นไหมคะลาพิสลาซูลี่เห็นหินเกียรติยศนะคะก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้อันนี้ก็จะเส้นใหญ่อันนี้ก็จะเส้นเล็กเส้นเล็กสำหรับคนที่ชอบความ เขาเรียกว่าชอบความแบบน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มแต่ว่าก็ยังมีความเป็นมงคลอยู่แล้วก็ใส่ไปไหนก็ได้ออกงานราตรีก็ได้นะเธอก็จะแบบว่ามีแต่ความเฮงๆปังๆแล้วก็รวยๆนะคะนี่ เนื่องจากการลงคลิปของเรานะคะไม่ได้ลงแบบวันที่1หรือวันที่2จะลงช่วงกลางเดือนหรือตรงไหนสะดวกถ้าเดือนหน้านะเธอได้เจอคลิปใหม่ก็คือหมดอายุคลิปของเดือนนี้แล้วก็คือคำทำนายนี้หมดนะคะเนี่ย ถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถที่จะ แอดไลน์ ID มาสอบถามราคากันได้ไม่แพงค่ะนะคะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยหลักพันนะคะถ้าเม็ดสวยๆก็จะมีเกรด A เกรด B เกรด C เดี๋ยวเราจะคัดเกรดให้นะคะแต่ละเส้นก็จะไม่เท่ากันนะคะเธอก็แอดไลน์ ID ของเทพธิดาพยากรณ์มาแล้วมาสอบถามเรื่องราวของหินมงคลเพราะเทพธิดาพยากรณ์จบมาทางด้านนี้นะคะช่วงที่หายไปนี่ไปเรียนดูเพชรดูพลอยไปเรียนดูหินมงคลไปเรียนดูว่าหินแต่ละชนิดเป็นยังไงคือถ้าเป็นหินดิบเนี่ยก่อนที่เขาจะเอามาเจียระไนหรือเอามาหุงเนี่ยก็จะเป็นหินดิบ เราก็จะ ยังไม่เรียกว่าพลอยก็จะเป็นหินมงคลนะคะแต่อย่างลาพิสลาซูลี่เนี่ยไม่มีที่เป็นพลอยไม่มีที่เจียนะคะก็คือจะเป็นหินอย่างเงี้ยลักษณะมงคลซึ่งค่อนข้างดีดิฉันก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้เก็บไว้นะคะสำหรับคนที่ได้นะคะดูดวงหรือว่าซื้อหินมงคลของเทพธิดาพยากรณ์เนี่ยก็คือได้ร่วมบุญนะคะเพราะว่าได้นำเงินไปทำบุญนะคะของแต่ละวัดก็ ในแต่ละวาระโอกาสถ้าเกิดแอดไลน์ ID ก็จะบอกนะคะว่า ชิ้นนี้เราไปทำบุญวัดไหนเราแบ่งทำบุญให้วัดไหนเราไปวัดป่าหรือเราไปสร้างอุโบสถเราไปสร้างอะไรในวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นการแบบนำรายได้ ไปทำบุญ10วัด หรือทำบุญ6วัดนะคะตามรอบวาระครบนะคะของในหลวงรัชกาลที่10นะทำบุญ6วัดเพื่อ6รอบมิ่งมงคลอย่างเงี้ยค่ะทำบุญ9วัดอะไรแบบนี้ก็จะชี้แจงว่ามีวัดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรักกัน คนไทยเราน่ารักมาก ถึงเวลาเราโกรธกันไม่ชอบกัน แต่พอมีกีฬา มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญของประเทศเนี่ย เราจะช่วยกันเต็มที่เลย คนไทยเราเนี่ยจะไม่แบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสี เราจะรวมตัวกันแล้วก็ฟาดคนอื่นได้นะคะ ราบเป็นหน้ากองเราถึงมีเอกราชได้นะคะ ถึงแม้เราจะมีความเบาะแวะทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เรารวมตัวกันได้นี่เราก็จะรวมตัวเราไม่ได้แบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ใครๆก็อยากมาอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะแบบอยากสัมผัส ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี เป็นเจ้าภาพที่ดี แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือน เฉลิมฉลองนะคะ ความมิ่งมงคลของพระพันปี เทพธิดาพยากรณ์ก็จะไปจุดเทียนถวายพระพรนะคะ ที่ท้องสนามหลวง แล้วก็จะไปรับเสด็จด้วยนะคะ ในการทำพิธีในช่วงวันแม่นะคะ ก็คืออยากจะให้ คนที่ดูคลิปเนี่ยได้ บุญได้กุศลกันไปด้วย แล้วก็ได้มีจิตใจที่ดี แล้วก็มีแต่ความสุขนะคะ ร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมี ส่วนคนที่มีความรักนะคะ เรารู้สึกว่าเรายังเศร้า เรายังหงอยเหงาอยู่ ก็อย่าไปเครียดค่ะ สำหรับคนที่ มีคุณแม่นะคะ ก็ ดูแลท่าน หรือถ้าเกิดคุณแม่จากไปแล้ว เราก็ทำบุญให้ท่าน หรือใครที่เป็นแม่นะคะ มีลูกน้อยมากราบนะคะ ให้ดอกมะลิ ก็ขอให้เป็นแม่ที่ดี แม่ที่รักชาติรักแผ่นดิน และสอนลูกไว้ในทางที่ดีค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความร่มเย็นนะ ในวันแม่เราสุขได้ตลอดค่ะ เราไม่ต้องทุกข์ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรื่องราวความรักของคุณว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องราวของความรักว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างไพ่มีทั้งหมดนะคะ 78 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรักของคุณเนี่ยช่วงนี้จะเป็นยังไง ก็ขอให้คุณเนี่ยมีความคิดแล้วก็มีเป้าหมายดีๆนะคะ ในการที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ย ไปสู่ความสมบูรณ์ได้ อันนี้ก็คือเป็นไพ่เทพธิดานะคะ ก็เป็นไพ่ Goddess ก็คือเป็นไพ่เกี่ยวกับ การนางฟ้าเทพธิดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณจะมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไพ่มีทั้งหมดนะคะ5ใบเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะในเรื่องราวของความรัก ว่าความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราดูนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะไพ่ใบแรกนะคะของคุณเนี่ยได้ไพ่นะคะ10เหรียญนะคะมีความหมายว่าชีวิตของคุณในช่วงระยะนี้เนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกแล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะมีเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเป็นกันเองแล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องที่ดีๆดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องพยายามที่จะปรับตัวปรับใจแล้วก็พยายามคิดแล้วก็ ค้นหาข้อมูลต่างๆ คุณก็ไม่ต้องเครียดนะคะ คุณก็ไม่ต้องรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไหนนะคะ คุณก็ควรที่จะ ทำตัวให้มันร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องแบบไปกังวลอะไรมากมายค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วคุณก็จะได้ไม่เครียดนะคะ พอคุณไม่เครียดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะสดใส ส่วนคนรักของคุณในระยะนี้นะคะ เปรียบดังนะคะ เป็นเรื่องราวของไพ่สังฆราชินี คือความรักของคุณในช่วงระยะนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเบิกบานใจ และทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่ามีความรู้สึกที่เบิกบานใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่าความเบิกบานใจเนี้ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขแล้วก็ทำอะไรดีๆ แล้วพอคุณทำอะไรดีๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวก แล้วคุณก็จะเริ่มมองเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่ ดีงาม แล้วก็มีอะไรที่แบบ เรื่องราวดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะบวก แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคนรักของคุณอาจจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีความไม่เข้าใจนะคะ รวมๆกันอยู่ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบ ไม่คิดเยอะไม่คิดมาก แล้วก็พยายามปรับความเข้าใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันไม่ซับซ้อน แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกมากๆเลย ความรักของคุณในระยะนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อน ไม่ซ่อนเงื่อน แล้วก็ทำอะไรเนี่ยตรงตามเงื่อนไข คุณไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดแบบ อะไรที่แบบมันเยอะๆ คุณก็ควรที่จะคิดอะไรที่บวก แล้วก็พยายามเสริม แล้วก็เพิ่มเติมความเข้าใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการจริงๆ ดังนั้นนะคะ ความไม่เครียด หรือความเป็นกังวลของคุณมันก็จะจางหายไป ขอให้คุณคิดบวก พอคุณคิดบวกแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแบบปรับเปลี่ยนได้ดีงามมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะเริ่มต้นและทำอะไรดีในเรื่องราวของความรัก แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันช่าง มีอะไรที่เด่นๆ แล้วก็สูงค่า แล้วก็ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไปได้เรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องซีเรียส เราไม่ต้องเคร่งเครียดมากมายนัก ดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปได้เรื่อยๆ ช่วงนี้นะคะ คุณก็อาจจะต้องมีการที่จะต้องแบบ คนรอบข้างมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ว่าโดยมากเนี่ยบางทีจะทำเรื่องหนักใจให้กับคุณ คุณก็จะต้องพยายามคลี่คลายให้กับเรื่องหนักใจของคนรอบข้าง แต่ว่าตัวคุณกับคนรักช่วงเนี้ยค่อนข้างดี ค่อนข้างบวก ค่อนข้างไปในทิศทางที่แบบค่อนข้างดีนะคะ ดังนั้นตัวของคุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรให้ยืนหยัด แล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องแบบไปกังวลมากมายนัก ดังนั้นนะคะ เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันก็จะโอเค ดังนั้นคุณไม่ต้องแบบไป เครียดไปคิดเยอะไปอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องใช้สมองในการที่จะ คิดมากหรือว่าเครียดนะคะดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยคุณก็ควรที่จะทำอะไรที่ดีๆพอคุณทำอะไรที่ดีๆแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกแล้วก็ดีค่ะคุณไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องแบบไปทำอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ดีนะเป็นเรื่องที่แบบรู้สึกว่ามันแย่จังอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็บวกนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะแบบ ไปซีเรียสไปอะไรมากมายดังนั้นคุณก็ควรที่จะแบบมีความรู้สึกที่จริงจังแล้วก็จริงใจและทำอะไรดีๆให้กับคนรอบข้างคุณควรที่จะคิดบวกอยู่เสมอพอคุณคิดบวกอยู่เสมอแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะดำรงคงอยู่ไปด้วยสิ่งที่ดีๆดังนั้นนะคะความที่คุณคิดบวกแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างที่คุณคิดบวกเนี่ยมันก็จะแบบ มีแต่เรื่องที่ดีๆแล้วไม่ต้องแบบคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นนะคะคุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรด้วยความที่บวกพอบวกแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีงามแล้วก็ก้าวหน้าคุณไม่ต้องแบบไปซีเรียสไปอะไร มุ่งมั่นหรืออะไรมากมายค่ะความที่คุณไม่ซีเรียสเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะลงตัวพอลงตัวแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบ เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังคาดฝันแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากพอคุณไม่คิดเยอะไม่คิดมากแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณมันก็จะดูเหมือนว่า มีอะไรที่ดีๆเข้ามาค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันชีวิตมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆคุณควรที่จะอัปเดตแล้วก็ทำอะไรให้ชีวิตเนี่ยมีแต่เรื่องใหม่ๆมีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องงามๆพอชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่เรื่องใหม่ๆดีๆงามๆนะคะคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตที่มันแบบดูแล้วมันแย่ๆมันแบบรู้สึกแบบซีเรียสดูแล้วมันแบบเครียดนะอะไรเงี้ยมันก็จะลดทอนไม่ทำอะไรให้มันรู้สึกแบบ แย่ๆไปดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะทำอะไรในทิศทางที่ดีนะคะไม่ต้องมองในแง่ลบพอคุณไม่มองในแง่ลบแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะแบบ มันก็จะดีขึ้นนะคะคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็แก้ปัญหาอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยความรักของคุณในระยะนี้เนี่ยมันช่างแบบ มันไม่โอเคนะมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้าแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็บวกคุณอย่าไปซีเรียสอย่าไปตึงเครียดอย่าไปทำอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยโอเคมันไม่ค่อยเป๊ะปังเวอร์วังอลังการคุณควรที่จะมองในแง่ดีแล้วก็มองในแง่บวกแล้วคุณก็ควรที่จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความก้าวหน้านะก็คือคุยกันแล้วก็คนรอบข้างอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีนักดังนั้นคุณก็ควรที่จะ คุณควรที่จะแบบ คุณควรที่จะ ทำอะไรกับคนรอบข้างที่รู้สึกว่าบวกๆแล้วทุกอย่างมันดีมันโอเคดังนั้นนะคะคุณก็ไม่ควรจะไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันคิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณควรที่จะแบบ ไปทำอย่างอื่นหรือทำอะไรที่รู้สึกว่ามันโอเคกับชีวิตดังนั้นนะคะคุณก็ควรที่จะ เลิกคิดมากพอคุณไม่คิดมากแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโอเคนะ มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาการไม่คิดมากจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะคุณคิดมากแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคการที่คุณไม่คิดมากนะคะคิดน้อยๆมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีงามมากมายเลยนะแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นบทสรุปไพ่ของคุณก็คือว่าคุณจะค่อนข้างดีมากมายเลยค่ะ ก็คือว่าไพ่ของคุณนะคะก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรแล้วจะดีแล้วก็ค่อนข้างมีเรื่องดีๆงามๆเกิดขึ้นไพ่เนี่ยก็จะแบบ จะส่งผลดีจะส่งทิศทางที่ดีให้กับคุณนะคะคือเหมือนกับช่วงนี้คุณจะทำอะไรกับคนรักนะคะโอ้ค่อนข้างดีมากคือเขาจะเกื้อหนุนแล้วก็จุนเจือคุณนะคะคือไม่ต้องแบบมีอะไรเยอะไม่ต้องมีอะไรมากไพ่นี่ออกมาดีสุดๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรช่วงนี้นะคะคนรอบข้างคนรอบตัวจะเป็นมิตรมิตรเนี่ยจะสำคัญมากก็คือว่าคุณสามารถที่จะเลือกหรือว่าไปติดต่อหาเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆมิตรสหายเก่าๆได้ดังนั้นพอคุณไปติดต่อมิตรสหายเก่าๆเพื่อนเก่าๆแล้วเนี่ยมันก็จะแบบมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นดังนั้นในความรักหรืออะไรทุกอย่างเนี่ย มันก็จะมีทิศทางที่บวกแล้วก็ค่อนข้างดีดังนั้นคุณก็ควรที่จะ คุยกันดีๆแล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นดังนั้นเรื่องราวของความรักเนี่ยของคุณเนี่ยก็จะมีทิศทางที่บวกแล้วก็ดีช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตมันมีความกังวลมันมีอะไรที่แบบรู้สึกแบบ แย่ๆหรืออะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลิกกังวลพอคุณเลิกกังวลแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตมันก็จะกลับมา comeback ที่ดีดังนั้นนะคะคุณไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดหรือไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดอะไรคุณคิดแค่เพียงว่าขอให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นมันมีอะไรที่งามๆเกิดขึ้นรับรองค่ะว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่แบบเราต้องการไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องแบบโอ้โห คือช่วงนี้เนี่ยหาเพื่อนเก่าได้หาหรือว่าคุยกับเพื่อนเก่าได้นะคะจะดีมากไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องแบบ ไปคิดอะไรที่มันแบบ วุ่นวายใจหรืออะไรงี้นะคะคุณก็จะสามารถทำให้ความรักหรือความวุ่นวายใจเนี่ยจางหายไปได้คุณจะเริ่มรู้สึกได้เลยว่า พอเรามีความสงบคุยกับแฟนคุยกับคนรักเนี่ยทุกอย่างจะดีมากทุกอย่างจะเป๊ะปังขอให้มีความโชคดีนะคะติดตามคลิปนะคะ